คู่นี้ก็มันครับยก3ตามกันต่อครับ
โอ้โหเป็นความดุเดือดที่เป็นโรคติดต่อกันมาครับ เอาดักเสียบเข่าซ้ายก่อนเลยแหละครับเพชรมงคล เดชเพชรก็เดินเข้าไปครับ ดื้อซะอย่าง เจอแข้งครับต้องฝ่าดงแข้งไปก่อนนะครับแต่ว่ามีเอาคืนครับมีหมัดมีแข้งคืนเหมือนกันนะครับเดชเพชรครับแล้วจังหวะนี้เทไม่ล้มครับ
อ้าวยังชนต่อไปนะครับเดชเพชรเอาแทะโอ้กระตุกเสือล้มไปเลยนะครับเพชรมงคล
เกมยังเดือดอยู่นะครับ เป็นตัวเดินครับเดชเพชรวอสังประภัย เอาฮุกซ้ายครับแกเหวี่ยงมาน่ากลัวเลยนะครับเพชรมงคลดักแทงเข้าไปทีนึงครับเอาหักล้มเททิ้งหน้าบ้านตัวเองเลยครับ
เอาสิอีกคนหนึ่งแทงอีกคนหนึ่งเทครับ
โอ้
เดี๋ยวดูกันครับ ขยับเข้าไปครับเดชเพชรวอสังประภัยครับ มาซ้ายหมัดขวาครับเจอแข้งขวาของเพชรมงคล โอ้โหแหมจังหวะก้มจะไปต่อยท้องครับเจอแข้งครับสวนทางปืนครับโอ้โห ชักกลับไม่ทันนะดิ
เอามา ต่อยกันเร้าใจจริงๆนะครับ สั้นก็จริงเดชเพชรโอ้โหเพชรมงคลเตะยัดมาอีกดอกหนึ่งดอกนี้นี่สวยมากนะครับโอ้เพชรมงคลแล้วก็คาด้วยนะครับเดชเพชรทำไม่ได้
จังหวะหักคอไก่เลยนะครับเพชรมงคลเมื่อสักครู่ครับ วันนี้มาใช้แผนตีหัวเข้าบ้านครับเพราะว่ามีอัดฉีดล่วงหน้าก่อนที่จะไหว้ครู 90,000 บาทนะครับเพชรมงคล
เอาโอ้โห มาเล่นลำตัวโอ้โหแต่ว่าเดชเพชรไม่ยีระนะครับหาเรื่องหาชนตลอดเลยทีเดียว
โอ้รายนี้ไม่ต้องกลัวครับหัวใจใหญ่กว่าตับอยู่แล้วครับโอ้โหจังหวะขาลอยครับยกขึ้นมาเสียบเททิ้งซะเลยครับเหลี่ยมของเดชเพชร
คู่นี้นี่ชิงไหวชิงพริบครับอ้าวคืนครับ เดชเพชรออกมาเพชรมงคลก็คืนอ้าวแข้งขวาครับโอ้โหดักแทงคืนไปเลยครับอ้าวดันเสียบเข่า เจ็บครับอยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันนะครับ
โอ้โหต่อยกันดีมากเลยนะครับคู่เอกวันนี้เอ้าโอ้โห รับก่อนเลยนะครับเดชเพชร แกไม่ได้บังเลยบังไม่อยู่เรื่องไงแกไม่บังเลยนี่
จังหวะเมื่อสักครู่นี่แหม เอาแข้งขวาครับของเพชรมงคลครับแข้งขวาของเพชรมงคลเดชเพชรต่อยท้อง คนละแข้งเดินขยับครับ เดชเพชรถีบไปก่อนครับแข้งซ้ายเจอแข้งขวาของเพชรมงคลมาครับ
ไม่มีของฟรีครับตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ยัดเข่าได้ไหมครับสวนด้วยหมัดครับเดชเพชร แกก็ตื้อจริงๆครับเดชเพชร เพชรมงคลวันนี้นี่รอก่อนครับรอให้คู่ชกออกโอ้ยโดนท้องมาเก่งรับมากไม่ดีนะครับโดนมันอาจจะจุกได้ครับซ้ายครับล้วงท้องมาเดินต่อแหม่แข้งขวา
โอ้โหแก ดื้อจริงๆเดชเพชรนะครับ เด็กอะไรดื้อขนาดนี้นะครับเพชรมงคลก็ซัดเอาซัดเอาแต่ว่ายังเฉยนะแต่อย่าหมดแล้วกันอย่าหมดแล้วกันเพชรมงคล
เดชเพชรเนี่ยโดนแล้วทนได้ครับคือ
มาลุ้นกันต่อบนเวทียก4นี่ครับคู่เอกวันนี้ฝ่ายแดงเดชเพชรน้ำเงินเพชรมงคลก็เตะยัดตลอดเอาเดชเพชรหาเรื่องทะเลาะอย่างเอาเตะมาอีกก็อึดมากเลยนะครับเดชเพชรไม่ยุบไม่ย่นด้วยนะครับแล้วก็ตื้ออย่างเดียวเลยทีเดียวเอา
โอ้โหแต่ว่าแม่คืนแต่ละเม็ดนี่เพชรมงคล หนักๆเลยครับเดชเพชรล้วงท้องต่อยหมัดถึงไม่ถึงครับ ต้องเดินให้ไวด้วยนะครับเพราะว่าตัวเล็กดักเลือกออกดักเตะดักแทงครับเพชรมงคล
โอ้โหซ้ายลำตัวครับแต่ว่าก็มีแข้งแล้วเนี่ยครับสุดท้ายเป็นเดชเพชรแล้วครับเททิ้งลงไป
อ้าวโอ้โห ชกกันเร้าใจจริงๆนะครับไม่รู้ว่าเป็นโรคท้องบางไม่ได้เลยนะครับเพชรมงคลเดชเพชรแกดื้อดื้ออย่างเดียวเอาจะตีเอากรรมการกะแก้
โอ้ออกแรงเยอะทั้ง3คนบนเวทีแหละครับ เดินครับเดชเพชรเกียร์ถอยไม่มีอยู่แล้วทิ้งไว้ที่สุราษฎร์ครับหมัดมาโดนแข้งไปก่อนเอาเวียงไปเวียงมาเวียงไปเวียงมาครับเพชรมงคลอย่าตกใจแข้งขวา กดไว้ก่อนกดไว้ก่อนครับทำอะไรได้ไหมครับทำอะไรไม่ได้กรรมการเกิดไกลเข้าเบรกแล้วก็แยกครับมาสู้กันใหม่ครับ
พยายามเดินเร่งเดินให้เร็วขึ้นเลยครับเพื่อที่จะมาอยู่ในร่องแข้งของเพชรมงคลครับ ขยับเข้าไปครับต่อยท้องลำตัวเป็นใบเบิกทางไปก่อนนะครับโอ้โหพอจับวงในได้แกกดคอไว้เลยครับหมัดซ้ายหมัดขวาครับ ยังไปไม่ถึง แล้วก็โดนไม่เต็มเท่าไหร่ครับหมัดของเดชเพชร
แม่เดชเพชรนี่ก็ชกแบบมีอารมณ์แล้วอารมณ์สวนอารมณ์โมโหอารมณ์โมโหชุนอย่างเดียวเดชเพชรมามามาเพชรมงคลเอารอเตะเอาเตะเตะได้เตะไปเอาหมัดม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 าเอาต่อยไม่เลิกไม่เลิกเดชเพชร
โอ้โหต่อยเป็นมวยสากลเลยครับมาเพชรมงคลอย่ารับเยอะนะครับต้องมีคืนบ้างครับเอาแข้งขวาสวยครับวงในตีได้ไหมตีได้ไหมครับกรรมการเกิดไกลเข้าเบรกแล้วก็แยกอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหเมื่อสักครู่มีจังหวะชุลมุนแล้วนะครับฝุ่นตลบเลยครับเดินเข้าหาต่อครับเดชเพชรครับชวนทะเลาะชวนหาเรื่องเจอเข่ามาก็เทลงไปเลย
โอ้โหสุดมันครับ ปลายยกสี่ใครได้เอาผลักออกไปเดินต่อครับแข้งขวาครับเพชรมงคลคืนมาเตะหลุดโอ้โหบีบหัวใจครับ
เอาเดินตลอดนะครับเดชเพชรไม่หยุดเอาเตะฝังแข้งไปแล้วนะครับเพชรมงคลเอาถอยเตะเดชเอาขวามาเดชเพชรโต้ไปขวามาขวาหลุดเอาขวาอีกดอกหนึ่งเอาโอ้โห
หนึ่งคนสู้ด้วยลูกขยันครับส่วนอีกหนึ่งคนสู้ด้วยเล่นด้วยจังหวะเล่นด้วยฝีมือครับโอ้โหเราล็อกไว้จังหวะนี้ครับเอาคอไปเลยครับ
โอ้โหบีบหัวใจครับ ช่วงปลายยก4ครับใครได้มาโดนมาต่อยท้องคืนไปครับผลักออกต่อยหมัดมาโดนท้องเอาอย่านิ่งครับอย่านิ่งครับอย่านิ่งครับเพชรมงคลดักแทงหมัดอีกทีหนึ่งโอ้โหอีกคนหนึ่งนี่เหวี่ยงไปมาช่วงปลายครับโอ้โห
โอ้ โดนต่อยท้องทำท่าจักกะจีแล้วครับเพชรมงคลครับโอ้
อันนี้มันอย่างนี้เลยทีเดียวเอาคุณเอก
เป็นฝ่ายเดินลุยต่อนะครับ เดชเพชรว.สังข์ประไพ โอ้เจอแข้งขวาครับโต้คืนด้วยขวา
แฟนมวยดูแล้วก็ให้คะแนนในใจด้วยนะครับ
โอ้แล้วพอเลยครับ
เดชเพชรหรือเพชรมงคลครับ118ครับ จะไปไหนครับ เวลายังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ2 นาทีครึ่งครับ
และพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับคู่มวยในกระแสครับเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับยอดมวยเจอกับโอ้โห
อ้าว นาบิน
นักมวยที่สดแรงแล้วก็รูปร่างสูงยาวที่สุดในตอนนี้ครับอย่างนาบิลวีนัม muaythai
พรุ่งนี้ห้ามพลาดนะพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะ
ถูกต้องครับ
คอมวยห้ามพลาดนะพรุ่งนี้ มาดูคู่นี้ยังไม่รู้ว่าลุ้นกันยังไงเนี่ยเอาน้องออส
ก็ เหลืออีก1 นาที 40 วิครับทั้งคู่ก็สู้กันมาแบบดุเดือดเลยนะครับ4 ยกนิดๆขยับ ตอนนี้ก็ต่างฝ่ายต่างก็มีความมั่นใจครับ
เอามาดูนะครับไฟแดงก็คือเดชเพชรน้ำเงินเพชรมงคล แม่กรรมการจะออกแบบไหนนะครับ
แล้วก็ขอเรียนย้ำ
ไม่เอาละต่างคนต่างยืนต่างคนต่างอยู่แล้วครับ พยายามชูกำปั้นขอสงบศึกแต่ว่าเพชรมงคลเองก็ไม่เอาอยู่แล้วนะครับ
ระหว่าง รอเสียงระฆังยกสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้เขี้ยวพยัคฆ์นาบิวคู่เอกนะครับ เพชรอนุวัฒน์เชอรี่คู่รองฉลามดำแปะยิ้มคู่2เปิดหัวนี่หลานย่าโมกับดอกไม้ป่าครับ
โอ้โหเปิดหัวยังน่าดู
โอ้โห ไม่ดูไม่ได้ครับส่วนคู่เอกช่วง2นี่ก็เป็นเพชรสาริศเจอกับเพชรพันนัท พรุ่งนี้ก็ติดตามกันนะครับเริ่ม 18 นาฬิกาที่สนามมวยรังสิตแห่งนี้แหละครับมวยมันวันศุกร์ ในการทำงานของทีมงานเพชรยินดีครับ เหลืออีก40 วิโดยประมาณครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าจะไปไหนครับ จะไปสุราษฎร์มุมแดงหรือว่าจะไปโคราชมุมน้ำเงินครับ
แม่ ดูแล้วต้องเดาใจกรรมการแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าดูแล้วให้คะแนนไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าตาไม่เข้ากรรมการก็ อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ฉะนั้นฝ่ายแดงเดชเพชรน้ำเงินเพชรมงคล
ก่อนหน้านี้เบียดกันมาสู้กันมาสนุกเหลือเกินครับและบรรยากาศบนเวทีนี้ก็ยังเจียวจ้าวอยู่ครับ โอ้ช่วงปลายๆช่วงท้ายๆแล้วครับใกล้ละใกล้จะหมดยกสุดท้ายแล้วจะออกใครครับออกซ้ายออกขวาหรือว่าออกตรงกลางครับเป็นไปได้3หน้าเลย
โอ้โห
โอ้โหคู่นี้แม่เจอกันแล้วเบียดแบบนี้ครับ น่าสนุกน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ
นี่นะครับเสียวไส้จริงๆนะครับเสียวไส้แทนคนดูด้วยนะครับว่าจะออกฝ่ายไหนนะครับฝ่ายแดงก็คือเดชเพชรน้ำเงินเพชรมงคล เดชเพชรแดงนะครับน้ำเงินเพชรมงคลปลายยกจะหมดยกสุดท้ายแล้วนะครับรอระฆังอีกนิดนึง ใกล้จะหมดยกแล้วนะครับอีกนิดเดียวเลยทีเดียว
ทำไมมันบีบหัวใจแบบนี้ครับหมดยกสุดท้ายครับคุณว่าใครครับ
โอ้โห โอ้โห
เดชเพชรว.สังข์ประไพหรือว่าเพชรมงคลอ.ปิติศักดิ์ครับ
นี่นะครับรอกรรมการบนเวทีรับใบให้คะแนนจากด้านล่างทั้ง3มุมก่อนนะครับ ไปที่มุม1ข้ามไปที่มุม2นะครับ อ้าวรอนิดนึง
มุมน้ำเงินมีทนายอัจฉริยะนะครับขึ้นมารับครับส่วนมุมแดงนี่มีคุณมิตรนครนะครับสุเมธซื่อสัตย์กมลบุตรครับ
อ้าว อ้าว ใบสุดท้ายไปไหน โอ
โอ้โห้
น้ำเงินนะครับ เพชรมงคลอปิติศักดิ์เป็นฝ่ายชนะเดชเพชรว.สังข์ประไพนะครับโอ้โหต่อยกันเร้าใจจริงๆ
โอ้โหคู่นี้นี่ภาคเดียวไม่พอแล้วแหละครับ